มาจ่ายตังค์ เมื่อกี้เจอคนอยู่ในตู้เย็นด้วย
ไหนลูกได้อะไรคะอาหารเช้า เอานี่ไหมคะอาหารเช้า
เอามา
อันไหนคะอาหารเช้า
อะไรก็ได้
ไหนคะอาหารเช้า
อะไรก็ได้
นี่ไงอันนี้ป่ะล่ะอาหารเช้า หรือจะเอาเกี๊ยวหรือจะทานเกี๊ยว
ถ่ายวิดีโออยู่
หนึ่งเด้อเด้อ ใหญ่
จ้า คุณอยู่ที่ไหน
ตีดิงตีดิง
คุณจะได้เจอพวกเราอีกด้วยนะครับ
มองไม่เห็น
โคตรนานเลย เราเห็นเลยที
ซูมเข้าไป
มีตำรวจด้วย
โอ้
คุณกันอะไร
สต็อป
ไม่ให้อะไร
มาแล้ว
มาพี่มาแล้วว้าวดีแล้ว
ทำสิ่งดีเอาไว้ เราจะทำสิ่งดีเอาไว้เยอะๆมากเลย
ไม่กลับบ้านอะไรพวกนี้
ไม่เป็นไรไม่ต้องนั่งเล่นเติมก็ได้
เล่นของ
ผมช่วยเพียวออก ระบายสต็อก
มาเล่นของ โหนะอ๋อกูได้ยินว่าเล่นของ
ตีตี
นึกว่ามัน โละยาบ้าแถวนี้
เล่นของตี
ดู ดูโอโล โอโล โอโล โอโล
เฮ้ยดูดูดู